ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ พระราชบัญญัติการรับขนคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภูมิพลอดุลยเดช ปร.ให้ไว้ณวันที่ สิบหก ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นปีที่ หกสิบเก้า ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้ประกาศว่า โดยที่เป็นการสมควรมีกฎหมายว่าด้วยการรับขนคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตราพระราชบัญญัติขึ้นไว้ โดยคำแนะนำและยินยอมของสภานิติบัญญัติแห่งชาติดังต่อไปนี้ มาตราหนึ่ง พระราชบัญญัตินี้เรียกว่าพระราชบัญญัติการรับขนคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาตราสอง พระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด เก้าสิบ วัน นับแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป มาตราสาม ในพระราชบัญญัตินี้ คนโดยสารหมายความว่าบุคคลซึ่งผู้ขนส่งได้ทำการขนส่งตามสัญญารับขนคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศ ผู้ขนส่งหมายความว่าบุคคลซึ่งรับที่จะทำการขนส่งคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศ เป็นทางค้าปกติของตนไม่ว่าจะมีสัมภาระหรือไม่ก็ตาม การเดินทางหมายความว่าการเดินทางของคนโดยสารโดยรถจากจุดต้นทางไปยังจุดปลายทางตามที่กำหนดในสัญญารับขนคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศ และให้หมายความรวมถึงการขึ้นหรือลงรถในระหว่างการเดินทางนั้นด้วย รถหมายความว่ารถตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบก ล่าช้าหมายความว่า หนึ่ง การถึงจุดหมายปลายทาง ช้ากว่ากำหนดเวลาในกรณีที่มีการตกลงกำหนดเวลาไว้ สอง การถึงจุดหมายปลายทางช้ากว่ากำหนดเวลาอันควรตามหน้าที่อันพึงปฏิบัติได้ของผู้ขนส่งในพฤติการเดียวกัน ในกรณีที่ไม่มีการตกลงกำหนดเวลาไว้ สัมภาระหมายความว่าสัมภาระติดตัวและสัมภาระลงทะเบียน สัมภาระติดตัวหมายความว่าสัมภาระที่อยู่ในความดูแลของคนโดยสารระหว่างการเดินทางและให้หมายความรวมถึงของใช้ส่วนตัวที่ติดตัวคนโดยสารด้วย สัมภาระลงทะเบียนหมายความว่าสัมภาระที่คนโดยสารส่งมอบให้ผู้ขนส่งดูแล ข้อสงวนหมายความว่าข้อความเกี่ยวกับสภาพของสัมภาระลงทะเบียนว่าอยู่ในสภาพที่ไม่เรียบร้อยซึ่งผู้ขนส่งได้ระบุไว้ในใบสัมภาระลงทะเบียนในเวลาที่ผู้ขนส่งได้รับมอบสัมภาระลงทะเบียนหรือข้อความที่คนโดยสารมีหนังสือแจ้งผู้ขนส่งในเวลาที่คนโดยสารได้รับมอบสัมภาระลงทะเบียนนั้นคืน ว่ามีจำนวนไม่ครบหรือมีความเสียหายเกิดขึ้นแล้วแต่กรณี หน่วยสิทธิพิเศษถอนเงินหมายความว่าหน่วยสิทธิพิเศษถอนเงินตามกฎหมายว่าด้วยการให้อำนาจและกำหนดการปฏิบัติบางประการเกี่ยวกับสิทธิพิเศษถอนเงินในกองทุนการเงินระหว่างประเทศ มาตราสี่พระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับแก่สัญญารับขนคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศ ในกรณีที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของการเดินทางมีการใช้การขนส่งรูปแบบอื่นในการขนส่งคนโดยสารและสัมภาระความสูญหายหรือเสียหายที่เกิดขึ้นกับคนโดยสารหรือสัมภาระในระหว่างการใช้การขนส่งรูปแบบอื่นให้ผู้ขนส่งรับผิดตามบทบัญญัติของกฎหมายเกี่ยวกับการขนส่งรูปแบบอื่นนั้น ในกรณีที่การเดินทางตามสัญญารับขนคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศต้องหยุดลงด้วยเหตุใดก่อนถึงจุดหมายปลายทางให้ใช้พระราชบัญญัตินี้บังคับแก่การขนส่งนั้นด้วยทั้งนี้ไม่ว่าจุดที่หยุดลงนั้นจะอยู่ภายในประเทศต้นทางหรือประเทศอื่น มาตราห้าให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ หมวดหนึ่งสัญญารับขนคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศมาตราหกสัญญารับขนคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศหรือสัญญาที่ผู้ขนส่งตกลงกับคนโดยสารว่าจะรับดำเนินการหรือจัดให้มีการขนส่งคนโดยสารทางถนนและสัมภาระ โดยรถจากจุดต้นทางในประเทศหนึ่งไปยังจุดปลายทางในอีกประเทศหนึ่ง หรือจากจุดต้นทางในอีกประเทศหนึ่งไปยังอีกประเทศหนึ่งแล้วกลับมายังจุดปลายทางในประเทศต้นทางทั้งนี้ไม่ว่าจะมีบำเหน็จหรือไม่ก็ตาม มาตราเจ็ดข้อตกลงใดในสัญญารับขนคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศ ซึ่งมีวัตถุประสงค์หรือมีผล ไม่ว่าโดยตรงหรือโดยปริยายเป็นการปลดเปลื้องความรับผิดของผู้ขนส่งหรือเป็นผลให้ผู้ขนส่งต้องรับผิดน้อยกว่าตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้ ข้อตกลงนั้นเป็นโมฆะข้อตกลงที่เป็นโมฆะตามวรรคหนึ่งไม่กระทบต่อความสมบูรณ์ของข้อตกลงอื่นในสัญญานั้น มาตรา แปด การรับขนคนโดยสารตามสัญญารับขนคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศ ผู้ขนส่งต้องออกตั๋วโดยสารไว้เป็นหลักฐานให้แก่คนโดยสาร ไม่ว่าจะเป็นตั๋วโดยสารที่ออกเป็นรายบุคคล หรือตั๋วโดยสารที่ออกเป็นหมู่คณะ มาตรา เก้า ตั๋วโดยสารอย่างน้อยต้องมีรายการดังต่อไปนี้เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หนึ่ง ชื่อและที่อยู่ของผู้ขนส่ง สอง จุดต้นทางและจุดปลายทางของการเดินทาง สาม วันเดินทางหรือช่วงเวลาที่สามารถใช้ตั๋วโดยสารนั้นได้ สี่ ราคาค่าโดยสาร ห้า ข้อความที่กำหนดให้การรับขนคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศอยู่ภายใต้บังคับแห่งพระราชบัญญัตินี้ หรือภายใต้ความตกลงระหว่างประเทศที่ประเทศไทยเป็นภาคี ตั๋วโดยสารอาจออกโดยระบุชื่อคนโดยสาร หรือออกให้แก่ผู้ถือก็ได้ มาตรา สิบ การไม่ได้ออกตั๋วโดยสารตามมาตรา แปด การออกตั๋วโดยสารโดยมีรายการไม่ครบถ้วนตามมาตรา เก้า หรือการที่ตั๋วโดยสารสูญหาย ย่อมไม่กระทบต่อความมีอยู่หรือความสมบูรณ์ของสัญญารับขนคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศ มาตรา สิบเอ็ด ผู้ขนส่งต้องออกใบรับสัมภาระลงทะเบียนให้แก่คนโดยสารเมื่อได้รับมอบสัมภาระลงทะเบียนไว้ โดยอาจออกรวมไปกับตั๋วโดยสารก็ได้ มาตรา สิบสอง ใบรับสัมภาระลงทะเบียนอย่างน้อย ต้องมีรายการดังต่อไปนี้เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หนึ่ง ชื่อและที่อยู่ของผู้ขนส่ง สอง จุดต้นทางและจุดปลายทางของการเดินทาง สาม วันที่ออกใบรับสัมภาระลงทะเบียน สี่ จำนวนและน้ำหนักของสัมภาระลงทะเบียน ห้า ค่าขนส่งสัมภาระลงทะเบียนส่วนที่เกินเกณฑ์สูงสุดตามที่กำหนดไว้ในมาตรา สิบสาม หก ข้อความที่กำหนดให้การรับขนคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศอยู่ภายใต้บังคับแห่งพระราชบัญญัตินี้ หรือภายใต้ความตกลงระหว่างประเทศที่ประเทศไทยเป็นภาคี มาตรา สิบสาม การไม่ได้ออกใบรับสัมภาระลงทะเบียนตามมาตรา สิบเอ็ด หรือการออกใบรับสัมภาระลงทะเบียนโดยไม่ได้ระบุถึงจำนวนหรือน้ำหนักของสัมภาระลงทะเบียนตามมาตรา สิบสอง วงเล็บ สี่ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าจำนวนหรือน้ำหนักของสัมภาระลงทะเบียนนั้น เท่ากับเกณฑ์สูงสุดที่อนุญาตให้คนโดยสารนำไปกับตนได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจากค่าโดยสารตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบก การไม่ได้ออกใบสัมภาระลงทะเบียนตามมาตรา สิบเอ็ด ย่อมไม่ทำให้ผู้ขนส่งพ้นจากความรับผิดตามพระราชบัญญัตินี้ หมวด สอง หน้าที่และสิทธิของผู้ขนส่ง มาตรา สิบสี่ ผู้ขนส่งต้องตรวจสภาพเท่าที่เห็นได้จากภายนอกของสัมภาระลงทะเบียน ในเวลาที่ลงทะเบียนสัมภาระนั้น และหากจำเป็นผู้ขนส่งต้องระบุข้อสงวนไว้ในใบสัมภาระ ลงทะเบียนตามความเหมาะสม ถ้าผู้ขนส่งไม่ได้ระบุข้อสงวนไว้ ให้สันนิษฐานไว้ว่า สัมภาระนั้นอยู่ในสภาพเรียบร้อย มาตรา สิบห้า ในเวลาที่ผู้ขนส่ง ส่งมอบสัมภาระลงทะเบียนคืนให้แก่คนโดยสาร คนโดยสารต้องตรวจสอบจำนวนสิ่งที่บรรจุอยู่ภายใน และสภาพของสัมภาระนั้น หากพบว่ามีจำนวนไม่ครบ หรือมีความเสียหายเกิดขึ้น ให้คนโดยสารมีหนังสือแจ้งข้อสงวนต่อผู้ขนส่งทันที ถ้าคนโดยสารรับมอบสัมภาระลงทะเบียน โดยไม่ได้มีหนังสือแจ้งข้อสงวนให้สันนิษฐานว่าได้มีการส่งมอบสัมภาระลงทะเบียนครบถ้วนในสภาพเรียบร้อย มาตรา สิบหก เมื่อผู้ขนส่ง ได้ส่งมอบสัมภาระลงทะเบียนให้แก่ผู้ถือใบสัมภาระลงทะเบียน ให้ถือว่าผู้ขนส่งได้ส่งมอบสัมภาระดังกล่าวโดยชอบแล้ว ในกรณีที่มีบุคคลใดเรียกร้องให้ส่งมอบสัมภาระลงทะเบียน โดยไม่มีใบรับสัมภาระลงทะเบียนมาแสดง ผู้ขนส่งไม่จำต้องส่งมอบสัมภาระดังกล่าวให้ เว้นแต่บุคคลนั้นจะสามารถพิสูจน์ถึงสิทธิของตนที่จะรับมอบสัมภาระลงทะเบียนนั้น ในกรณีที่ไม่มีบุคคลใดมารับสัมภาระลงทะเบียน เมื่อรถมาถึงจุดหมายปลายทาง ไม่ว่าจะได้มีการออกใบรับสัมภาระลงทะเบียนหรือไม่ ให้ถือว่าสัมภาระนั้นยังอยู่ในความดูแลรักษาของผู้ขนส่งแทนคนโดยสาร แต่ผู้ขนส่งอาจมอบหมายให้บุคคลภายนอกดูแลรักษาสัมภาระนั้นแทนก็ได้ โดยผู้ขนส่งหรือบุคคลที่ดูแลรักษาดังกล่าวมีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จตามสมควร การดำเนินการอย่างอื่นที่เกี่ยวกับสัมภาระลงทะเบียนที่ไม่มีผู้รับตามวรรคสามให้ผู้ขนส่งมีสิทธิ์ดำเนินการเกี่ยวกับสัมภาระนั้นตามกฎหมายของประเทศ ที่สัมภาระได้รับการดูแลรักษาไว้ แต่ถ้าสัมภาระดังกล่าวได้รับการดูแลรักษาไว้ในประเทศไทย ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการรับขนคนโดยสารตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาใช้บังคับ หมวด สาม ความรับผิดและข้อยกเว้นความรับผิดของผู้ขนส่ง มาตรา สิบเจ็ด ผู้ขนส่งต้องรับผิดในความเสียหายแก่ชีวิต ร่างกายหรือจิตใจของคนโดยสาร อันเป็นผลมาจากอุบัติเหตุเกี่ยวกับการขนส่งที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทาง มาตรา สิบแปด ผู้ขนส่งต้องรับผิดในความเสียหายอันเป็นผลมาจากการที่คนโดยสารและสัมภาระไปถึงจุดหมายปลายทางล่าช้า มาตรา สิบเก้า ผู้ขนส่งต้องรับผิดในความเสียหายหรือการสูญหายของสัมภาระติดตัว อันเป็นผลมาจากอุบัติเหตุเกี่ยวกับการขนส่งที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทาง มาตรา ยี่สิบ ผู้ขนส่งต้องรับผิดในความเสียหายหรือการสูญหายที่เกิดแก่สัมภาระลงทะเบียน นับแต่เวลาที่ผู้ขนส่งได้รับมอบสัมภาระลงทะเบียน จนถึงเวลาที่ผู้ขนส่งได้ส่งมอบสัมภาระนั้นคืน หากมิได้มีการส่งมอบสัมภาระลงทะเบียนคืน ให้แก่คนโดยสารภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่รถไปถึงจุดปลายทาง หรือกำหนดเวลาที่รถจะไปถึงจุดปลายทาง หรือเวลาที่ตามปกติควรจะไปถึงจุดปลายทางแล้วแต่เวลาใดเป็นเวลาหลังสุด ให้ถือว่าสัมภาระลงทะเบียนนั้นสูญหายและคนโดยสารมีสิทธิ์เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเพื่อการสูญหายดังกล่าวได้ ในกรณีที่ได้สัมภาระลงทะเบียนกลับมาภายหลัง ผู้ขนส่งต้องแจ้งให้คนโดยสารทราบในทันที และคนโดยสารมีสิทธิ์เรียกสัมภาระนั้นคืน โดยจะต้องคืนค่าสินไหมทดแทนที่ได้รับมา แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเพื่อการสูญหาย หรือความเสียหายบางส่วน หรือเพื่อความล่าช้า ถ้าคนโดยสารไม่ใช้สิทธิ์เรียกคืนตามวรรคสาม ผู้ขนส่งมีสิทธิ์ที่จะดำเนินการแก่สัมภาระดังกล่าว ตามที่เห็นสมควรตามกฎหมายของประเทศที่สัมภาระลงทะเบียนนั้นตกค้างอยู่ ในกรณีที่สัมภาระลงทะเบียนนั้นตกค้างอยู่ในประเทศไทย ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการรับช่วงสิทธิ์ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาใช้บังคับ มาตรา ยี่สิบเอ็ด ผู้ขนส่งต้องรับผิดเพื่อการกระทำหรือละเว้นกระทำการของลูกจ้างตัวแทน หรือผู้รับจ้างช่วงของตน ซึ่งได้กระทำไปในทางการที่จ้าง หรือภายในขอบอำนาจแห่งการเป็นตัวแทน หรือในกิจการที่รับจ้างช่วงนั้นแล้วแต่กรณี มาตรา ยี่สิบสอง ผู้ขนส่งจะปฏิเสธความรับผิดในความสูญหาย ความเสียหาย หรือความล่าช้าที่เกิดขึ้น หรือเป็นผลจากความชำรุดบกพร่องของรถที่ใช้ในการขนส่ง หรือการหย่อนความสามารถทางร่างกายหรือจิตใจของผู้ขับขี่มิได้ มาตรา ยี่สิบสาม ผู้ขนส่งต้องไม่รับผิดในความสูญหาย ความเสียหาย หรือความล่าช้า ถ้าพิสูจน์ได้ว่าความสูญหาย ความเสียหาย หรือความล่าช้านั้นเกิดขึ้น หรือเป็นผลจาก หนึ่ง เหตุสุดวิสัย สอง ความชำรุดบกพร่องของสัมภาระนั้นเอง สาม ความผิดหรือประมาทเลินเล่อของคนโดยสารนั่นเอง สี่ สภาพร่างกายหรือจิตใจของคนโดยสารที่เป็นอยู่ก่อนการเดินทาง หมวด สี่ การจำกัดความรับผิดของผู้ขนส่งและการคิดค่าสินไหมทดแทน มาตรา ยี่สิบสี่ ในกรณีที่คนโดยสารตายหรือบาดเจ็บทางร่างกายหรือจิตใจ ให้จำกัดความรับผิดของผู้ขนส่งไว้ไม่เกิน เก้าพัน หน่วยสิทธิพิเศษถอนเงินต่อคนโดยสารหนึ่งคนในเหตุการณ์เดียวกัน มาตรา ยี่สิบห้า ในกรณีที่สัมภาระลงทะเบียนสูญหายหรือเสียหาย ให้ผู้ขนส่งรับผิด ไม่เกิน แปดจุดสามสาม หน่วย สิทธิพิเศษถอนเงินต่อ หนึ่ง กิโลกรัมของน้ำหนักรวมทั้งหมดแห่งสัมภาระลงทะเบียนนั้น หรือ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุด หกเจ็ด หน่วยสิทธิพิเศษถอนเงินต่อสัมภาระลงทะเบียนหนึ่งชิ้น แล้วแต่จำนวนใดจะมากกว่า ในกรณีที่สัมภาระติดตัวสูญหายหรือเสียหาย ให้ผู้ขนส่งรับผิดไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดหกเจ็ด หน่วยสิทธิพิเศษถอนเงินต่อคนโดยสารหนึ่งคน ในกรณีที่ผู้ขนส่งต้องรับผิดทั้งกรณีตามวรรคหนึ่งและวรรคสอง ให้ผู้ขนส่งรับผิดไม่เกิน สามร้อยสามสิบสามจุดสามสี่ หน่วยสิทธิพิเศษถอนเงินต่อคนโดยสารหนึ่งคน มาตรา ยี่สิบหก ในกรณีที่มีความเสียหายอื่นที่เกิดจากความล่าช้า ให้ผู้ขนส่งรับผิดไม่เกินราคาค่าโดยสาร มาตรา ยี่สิบเจ็ด คู่สัญญาในสัญญารับขนคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศ อาจตกลงกำหนดความรับผิดของผู้ขนส่งให้มากกว่าที่บัญญัติไว้ในหมวดนี้ก็ได้ มาตรา ยี่สิบแปด นอกจากค่าสินไหมทดแทนตามที่บัญญัติไว้ในหมวดนี้แล้ว ในกรณีที่ผู้ขนส่งไม่สามารถดำเนินการขนส่งตามสัญญารับขนคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศได้ เพราะพฤติการอันใดอันหนึ่งที่เกิดขึ้นภายหลัง อันจะโทษผู้ขนส่งไม่ได้ ผู้ขนส่งต้องใช้คืนราคาค่าโดยสารตามส่วนที่ยังไม่ได้ขนส่ง มาตรา ยี่สิบเก้า ผู้ใช้สิทธิ์เรียกร้องมีสิทธิ์เรียกดอกเบี้ยในค่าสินไหมทดแทน ในอัตราร้อยละห้าต่อปี นับแต่วันที่ได้ส่งข้อเรียกร้องเป็นหนังสือแก่ผู้ขนส่ง หรือนับแต่วันที่ฟ้องคดีต่อศาล หรือเสนอข้อพิพาทต่ออนุญาโตตุลาการ มาตรา สามสิบ การยกเว้นความรับผิดของผู้ขนส่งตามมาตรา ยี่สิบสาม และการจำกัดความรับผิดของผู้ขนส่งตามมาตรา ยี่สิบสี่ มาตรา ยี่สิบห้า และมาตรา ยี่สิบหก มิให้ใช้บังคับถ้าพิสูจน์ได้ว่าการตาย การบาดเจ็บ ความเสียหาย หรือความล่าช้าเป็นผลจากการที่ผู้ขนส่ง ลูกจ้าง ตัวแทน หรือผู้รับจ้างช่วงของตน กระทำการหรืองดเว้นการกระทำการ โดยจงใจให้เกิดการตาย การบาดเจ็บ ความเสียหาย หรือความล่าช้า หรือโดยละเลยไม่เอาใจใส่ทั้งที่รู้ว่าการตาย การบาดเจ็บ ความเสียหาย หรือความล่าช้านั้นอาจเกิดขึ้นได้ มาตรา สามสิบเอ็ด เพื่อประโยชน์แห่งการคำนวณความรับผิดตามพระราชบัญญัตินี้ การแปลงหน่วยสิทธิพิเศษถอนเงินให้เป็นสกุลเงินบาท ให้คำนวณณเวลาอันเป็นฐานของการคำนวณค่าเสียหายโดยใช้อัตราแลกเปลี่ยนตามประกาศของธนาคารแห่งประเทศไทย หมวด ห้า การใช้สิทธิเรียกร้องและการระงับข้อพิพาท มาตรา สามสิบสอง ความในพระราชบัญญัตินี้ให้ใช้บังคับแก่การใช้สิทธิเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนที่เกิดจากสัญญารับขนคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศ ไม่ว่าการใช้สิทธิเรียกร้องนั้นจะมีมูลกรณีจากสัญญาหรือละเมิด ในกรณีที่มีการใช้สิทธิเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนตามพระราชบัญญัตินี้ต่อลูกจ้าง ตัวแทน หรือผู้รับจ้างช่วงของผู้ขนส่ง บุคคลที่ถูกใช้สิทธิเรียกร้องดังกล่าวมีสิทธิยกข้อต่อสู้ของผู้ขนส่งตามที่กำหนดในพระราชบัญญัตินี้ขึ้นต่อสู้ผู้ใช้สิทธิเรียกร้องได้ด้วย มาตรา สามสิบสาม ในการฟ้องคดีเรียกค่าสินไหมทดแทนตามพระราชบัญญัตินี้ โจทก์มีสิทธิเลือกฟ้องคดีในศาลใดศาลหนึ่งที่มีเขตอำนาจพิจารณาคดีดังกล่าวตามกฎหมายของประเทศนั้นได้ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ศาลในประเทศที่การรับขนเริ่มต้นหรือสิ้นสุดลง สอง ศาลในประเทศที่ความสูญหายหรือความเสียหายเกิดขึ้นหากสามารถระบุได้ สาม ศาลในประเทศที่เป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของผู้ขนส่งหรือ สี่ ศาลในประเทศที่เป็นภูมิลำเนาของโจทก์ การฟ้องคดีเรียกค่าสินไหมทดแทนตามพระราชบัญญัตินี้ในประเทศไทย ให้อยู่ในเขตอำนาจของศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ มาตรา สามสิบสี่ คู่สัญญาอาจตกลงเป็นหนังสือให้ระงับข้อพิพาทโดยการอนุญาโตตุลาการตามกฎหมายว่าด้วยอนุญาโตตุลาการ มาตรา สามสิบห้า การใช้สิทธิเรียกร้องที่เกิดจากการรับขนคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศตามพระราชบัญญัตินี้ ถ้าไม่ได้ฟ้องคดีต่อศาลหรือเสนอข้อพิพาทให้อนุญาโตตุลาการชี้ขาดภายในกำหนดเวลาดังต่อไปนี้ ให้เป็นอันขาดอายุความ หนึ่ง สาม ปีสำหรับการตายการบาดเจ็บหรือความเสียหายต่อร่างกายหรือจิตใจของคนโดยสาร สอง หก เดือนสำหรับการสูญหายความเสียหายความล่าช้าของสัมภาระและความล่าช้าในการถึงจุดหมายของคนโดยสาร การนับอายุความตามวรรคหนึ่งให้เริ่มนับตั้งแต่วันที่เกิดสิทธิเรียกร้อง หรือวันที่ถึงจุดหมายปลายทางหรือวันที่กำหนดจะไปถึงจุดหมายปลายทางหรือวันที่สมควรถึงจุดหมายปลายทางตามหน้าที่อันพึงปฏิบัติได้ของผู้ขนส่งในพฤติการเดียวกันแล้วแต่วันใดเป็นวันหลังสุด ถ้าเรียกร้องค่าเสียหายในมูลอันมีโทษทางอาญาและมีกำหนดอายุความทางอาญายาวกว่าอายุความตามวรรคหนึ่งให้นำอายุความที่ยาวกว่านั้นมาบังคับ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี หมายเหตุเหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้คือ โดยที่การรับขนคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศไทยและประเทศอื่นๆมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและได้มีการจัดทำความตกลงระหว่างประเทศ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมให้การกำหนดหลักเกณฑ์เรื่องสิทธิหน้าที่และความรับผิดของคู่สัญญาในสัญญารับขนคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศมีความเป็นเอกภาพมากยิ่งขึ้นอันจะช่วยลดอุปสรรคในด้านการค้าการลงทุนระหว่างประเทศและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ประกอบการและผู้บริโภคที่ใช้บริการรับขนคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศดังนั้นเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกด้านการค้าและการขนส่งระหว่างประเทศและเป็นการปฏิบัติตามพันธกรณีดังกล่าวสมควรมีกฎหมายที่กำหนดสิทธิหน้าที่และความรับผิดในเรื่องการรับขนคนโดยสารทางถนนระหว่างประเทศเป็นการเฉพาะจึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้